มีที่อื่นที่อนุมัติมาเหมือนกันคล้ายๆกันแต่เราก็เลือกที่เราไว้ใจที่สุดก็เลยได้เลือกที่เนี่ยค่ะไปแล้วคิดว่าเป็นที่ที่เราตัดสินใจเลือกไม่ผิดนะคะ ชื่อเขมประภาสรนามสกุลอินุอิค่ะ ก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อโฆษณาภาษาญี่ปุ่นวันนี้เรามาทำขายฝาก นะคะทาวน์โฮมของเรา นะคะก็ ทาวน์โฮมที่เราทำขายฝากเนี่ยอยู่ที่เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา นะคะแล้วก็มาทำขายฝากให้กับบริษัท Land for Loan เป็นผู้ดำเนินการให้ นะคะ เปรียบเทียบอยู่นะคะมีเปรียบเทียบอยู่แต่ว่า ก็มีที่อื่นที่อนุมัติมาเหมือนกันคล้ายๆกันแต่เราก็เลือก นายทุนหรือเลือกบริษัทที่มาดูแลเราเนี่ยที่เราไว้ใจที่สุดก็เลยได้เลือกที่เนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเราติดตาม ดูหลายๆเพจนะคะที่เขาทำอยู่เนี่ยก็จะมีหลายที่ แต่ว่าทาง Land for Loan เนี่ยเราเห็น การทำงานของเขามาก่อนที่เขาจะมาทำธุรกิจขายฝากแล้วเราก็มีความไว้ใจ ก็เลยได้ติดต่อไปแล้วคิดว่าเป็นที่ที่เราตัดสินใจเลือกไม่ผิดนะคะ แนะนำค่ะ ต้องแนะนำเพราะว่าการทำขายฝากเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุด เราก็ต้องมีคนที่ดูแลเราที่เราไว้ใจเนาะ ในเรื่องทั้งเอกสารสัญญาต่างๆนะคะในการที่จะพยายามคัดเลือกนายทุนที่ ดีที่สุดมาให้ดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจเลยว่า Land for Loan ทำงานให้เราได้ดี นะคะจากที่เราผ่านมาหลายๆท่านที่เราเคยคุยมาแล้วอะค่ะ อุ่นใจจังค่ะ <laughs>